สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงาน100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2024 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับกระแสนะ Bitkub ถอน หรือ delist เหรียญ OMG นะเป็นค่อนข้างเป็นกระแสในโซเชียลตอนนี้นะ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาผมทำคลิปตัวนี้นะ ไปดูกันสักเล็กน้อยจริงๆเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับOMG 2 อัน อันแรกก็ได้รับความนิยม อันที่2เนี่ยได้รับความนิยมมากๆนะ เพราะเหรียญ OMG ตัวนี้มันเชื่อมโยงมาจากโอ้นานนะตั้งแต่สมัย 2017 นะ ก่อนที่จะมี Bitkub ซะอีกเลย มันก็เกิดเกือบจะเป็นดราม่านะแต่มันก็ไม่เป็นดราม่าหรอก มันเป็น เหมือนว่ากระแสเล็กๆน้อยๆช่วงตอนนี้ไปดูกันนะ อันนี้มันเป็นข้อมูลบน CoinMarketCap นะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างนะแปะใต้คลิปไว้ให้ เกี่ยวกับ OMG OMG ตอนนี้มี CoinMarketCap อยู่ 98 ล้านนะ อันดับที่ 359 นะ Volume ตอนนี้ก็อยู่ที่ 156 28 ล้านกว่าๆนะ ค่อนข้างก็ถือไม่น้อยนะ ไปดูเนี่ย เห็นไหมนี่ Bitkub นี่เขา delist เหรียญแล้วมันก็จะเป็นตรงนี้นะ ถ้าอัน Exchange ที่เทรดเยอะที่สุดก็จะเป็นHTX นะ ก็ชื่อเดิมมันชื่อหัวปี้อะไรสักอย่างนะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ อันดับ1ตัวนี้จะเทรด14 ล้าน อันดับ2ก็เป็น Binance นะ ล้าน 6 อันดับ3นี่ก็เป็น OKX เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแนวทางในการที่ Bitkub delist เหรียญแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะมาดูกัน อันนี้ก็เป็นหน้าแอป Bitkub นะ แต่ว่าผมถ่ายรูปไว้ผมไม่ได้ล็อกอินไว้นะ ล็อกอินไปในมือถือถ้าหน้านี้นะเราก็ต้องไปตรง wallet นะ ไปตรงกระเป๋านะ กระเป๋าเนี่ยแล้วมันก็จะมีจำนวน OMG นะ เราก็เลือกเหรียญ OMG นะ เขาบอกถอนขั้นต่ำ30 เหรียญ อันนี้คือค่าทำต่ำ3เหรียญ ค่าฟรี 15 OMG เหมือนจะน้อย เหมือนจะเยอะแต่จริงๆไม่เยอะนะ เพราะว่าตัวนี้มันรันอยู่บนเชน ERC 20 ERC 20 มันก็เป็นแบบ Ethereum นั่นแหละ แต่ว่า ตัวนี้คือโอนน้อยสุดแล้ว ERC 20 เนี่ย แล้วผมดู OMG มันจะมีแค่ส่งออกแค่เชนเดียว คือมันเหมือนว่าไม่มีการพัฒนาบางเหรียญเนี่ย มันสามารถเลือกโอนได้ 3-4 เชนนะ นี่สำหรับ Bitkub นะ อันดับแรกเราก็ใส่จำนวนทั้งหมด เพราะว่าเราต้องใส่ทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะว่าเขาจะถอนเหรียญแล้วนะ ค่าธรรมเนียมสมมติ เราจ่ายไป100 OMG เนี่ย เราก็โดนหัก 15 OMG นะ ก็ได้แค่ 85 นะ ถึงใส่ไป1,000 เหรียญก็โดนหักแค่ 15 นะไม่เยอะนะ ก็มูลค่าก็ประมาณเกือบ300 บาทนะ 300 บาทนะ ประมาณ 10 US นะ เราไปทางช่องทางเนี่ยเขาก็บอกคุณถูกระงับ อันนี้ผมบัญชีผมมัน ไม่ได้ยืนยันตัวตนนะ คือไม่ได้ใช้นานนะอันนี้ก็จะขึ้น DE เนี่ยดิสเหรียญนะดิสเหรียญเนี่ย อันนี้เป็นช่องฝากถอนนะ เราก็ต้องเลือกถอนนะ แล้วมันก็จะไปอยู่หน้านี้นะ โอเค แนวทางเราจะโอนไปที่ไหนก็แนะนำจริงๆก็HTX เนี่ยผมไม่เคยใช้งานนะว่างๆจะไปใช้งานนะBinance กับ OKX นะเราก็เลือกโอนไปสักอันหนึ่งนะ หลักการคล้ายๆกันหลังจากที่เราถอนเหรียญนั้นแต่ก่อนถอนเนี่ยเราต้องไปสมัครของBinance หรือ OKX ก่อนนะ ลิงก์สมัคร Binance ก็อยู่ใต้คลิปนะวิธีการสมัครง่ายๆก็ใส่ เดี๋ยวนี้มันจะมีให้ล็อกอินด้วยเบอร์โทรนะหรือเป็น Google ก็ได้หรือว่าจะเป็น App Store ก็ได้ล็อกอินก็ได้นะ มันก็จะมีขั้นตอน ใส่ password user ง่ายๆนะแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยก็ตามนั้นนะ แล้ว OKX ก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะ OKX เนี่ยจะใส่เบอร์โทรหรือจะใส่เป็น Gmail ก็ได้นะ หลังจากเราสมัครแล้วเราจะเลือกเข้าผ่านแอปหรือผ่านเว็บก็ได้แต่ผมขอเลือกผ่านแอปแล้วกันนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็นิยมมันใช้แอปกันนะนี่เข้าตรง wallet นะคล้ายๆคล้ายๆของ Exchange คล้ายๆกันนะมันจะอยู่ที่อันนี้ก็เป็น wallet เป็นเทรดเป็น market ตลาดเป็นเทรดเป็น future นะเราเลือกตรง wallet นะ wallet แล้วมันก็จะมีคำว่าฝากกระถอนนะ ฝากตัวอะไรแล้วเราก็กดชื่อเหรียญไปนี่ OMG มันจะเป็น TRC 20 เหมือนกันนะตระกูล Ethereum นะตัวนี้เชนนี้เนี่ยมันก็เสียค่าธรรมเนียมเยอะนะคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยฝากกันนอกจากไม่มีทางเลือกนะ ฝากเข้าเนี่ย ฝากเข้า คือเราจะย้ายจากที่ Bitkub ใช่ไหมเราก็ อันนี้เราจะโอเหรียญออกอันนี้คือโอเหรียญออกนะฮะแต่จริงๆเราต้องฝาก เราพูดถึงโอเหรียญออกนะ ฝากก็คล้ายๆกันนะ ตึ๊บเนี่ย ฝากนี่เรากดเข้ามาในฝากตรงนี้นี่ถอนแล้วก็กดเลือก OMG ในฝากนี่ก็จะเป็น network การฝากก็ นะโอนเข้ามาเลยนะครับคล้ายๆกันอันนี้ก็จะถอนนะถอนแล้วก็จะเสียค่าธรรมเนียมเหมือนกัน15 OMG ก็ ประมาณ 10 US.5 นะ สำหรับ Binance นะ การฝากเข้า Binance ก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะ แค่เอา เลขบัญชีไปนะสำหรับ OKX ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าการฝากนะเข้าไปตรงทรัพย์สินนะ แล้วก็จะมีฝากถอนเหมือนกันคล้ายๆกันหลายๆ exchange คล้ายๆกัน เราต้องฝากคริปโตนะฝากคริปโตเนี่ย แล้วเราก็เลือก OMG นะครับฝากนะ เนี่ยมันก็จะมี เลข account อ่ะคล้ายๆกันของ Binance ก็คล้ายๆกันแต่ว่าเครือข่ายมันจะมีแค่ ERC 20นะ นี่ก็จะเป็นบล็อกเชนที่เขาว่า กี่บล็อกกี่บล็อกยืนยันธุรกรรมนะ ไอ้ส่วนอันนี้จะเป็นการถอน OMG นะถอน OMG อันนี้ก็จะเสียค่าถอน 12 OMG นะอันนี้ก็จะเสียถูกกว่าเล็กน้อยนะ chain ที่เรียกถอนก็จะเป็น ERC 20 ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบ Exchange ไหนนะ ว่าจะเป็น Binance หรือ HTX หรือ OKX หรืออื่นๆนะหาเลือกตามความเหมาะสมได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาง่ายๆนะสำหรับการที่ Bitkub delist OMG และเหรียญอื่นๆในอนาคตนะ ก็ไม่ต้องตกใจไว้เพราะเหรียญบางเหรียญก็เขามองว่ามัน ไม่ถึงเกณฑ์เขาก็จะฝากปัดออกนะ ถ้ามันไม่แย่จนเกินไปนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance เปิดมา 5 ปีถึง 6 ปี Binance มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยมนะ ใครยังไม่สมัครสมัครได้ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 ของโลกเปิดมา 8 ปีกับ 9 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ที่ดีที่สุดในโลกนะ KuCoin เว็บต้นน้ำมีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม Gate.io LBank สายเกมโมบอกโลละครบิตคอยน์มาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย